ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบหลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะเป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้นะคะไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรมะเมีย นักษัตรมะแม ราศีกัน นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรขาน ราศีมังกร นักษัตรฉลู สวัสดีค่ะ นักษัตรจอ นักษัตรกระต่าย ราศีกุม นักษัตรมะเส็ง ราศีกรกฎ ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน มาดูนะคะว่าใครที่แอบหลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่นะคะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่าน อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะงานคุณเองก็ได้นะที่แอบหลงไหลคลั่งไคล้ใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะแปดเหรียญ สองดาบ หกเหรียญ Justice สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาเข้ามานะคะ แต่ถ้าเกิดขับรถก็สะดวกเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าขับรถอยู่อันตรายนะคะ Two of Pentacles The Tower เขาคนนี้นะเป็นคนที่อาจจะเคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแบบกระทันหันได้นะ The Tower จบแบบ จบแบบรวดเร็วนะ แบบไม่ทันตั้งตัวนะ อยู่ๆก็เงียบกันไป นิ่งกันไป หรือคุณและเขาอาจจะมีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ทะเลาะกันอย่างรุนแรงก็ได้นะในบางท่าน แต่เขายังคงวนเวียน ยังคงอยู่ในชีวิตคุณ ยังคงแอบส่องแอบมองเรื่องราวของคุณอยู่ เขาคนนี้นะคะ เหมือนกับไม่สามารถลืมคุณได้นะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ สองดาบนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ มืดๆค่ำๆเนี่ยเขาก็จะคิดถึงเรื่องราวของคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือนะคะ หรือเขาอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะเป็นสายเปย์ให้กับคุณได้ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงาน ขยันทำงานนะคะ มุ่งเน้นด้านการงานการเงินของเขาเป็นหลักนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาได้แน่ใจกับตนเองแล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อยากจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มอบให้กับคุณก็ได้ อาจจะมองข้ามหรือสิ่งต่างๆไปได้นะคะ The Moon The Hangman ห้าถ้วย The Tower Page of Swords สี่ถ้วย พลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ เหมือนว่าการที่คุณและเขานิ่งเงียบกันไป ไม่พูดไม่คุยกันนะคะ มันเหมือนฟ้าผ่าตรงกลางหัวใจเขาเลยนะคะ รู้สึกว่ามีผลกระทบต่อจิตใจของเขานะคะ มีความเศร้า มีความเสียใจนะคะ เป็นห้าถ้วย คิดมากกังวลใจนะคะ เป็น The Hangman ไม่สามารถ move on จากคุณได้ ไม่สามารถลืมเรื่องราวของคุณได้ เหมือนมีพันธนาการบางอย่างที่ยังคงยึดติดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เนี่ยพันไว้หนาแน่นเลยนะคะ แก้ยังไงก็แก้ไม่ออกนะคะ เพราะว่าใจเขาเนี่ยไปอยู่ที่คุณแล้วนะคะ มีความกังวลใจคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณนะคะ เวลาแบบ ไม่สามารถแบบ move on จากคุณไปได้นะคะในช่วงเวลานี้ สี่ถ้วยก็เขาก็แอบเซ็ง แอบนั่งคิดถึง แอบแบบไม่น่าเลย <chuckles> แบบว่าคิดแบบไม่น่าทำแบบนี้ลงไปเลยอะไรเงี้ย เหมือนผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงค่ะ เขาก็เลยรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัดสินใจไป Page of Swords แต่เหมือนตอนนี้เขาพร้อมนะคะ พร้อมที่จะสู้รบแล้ว พร้อมที่จะลงสนามแข่งครั้งนี้แล้ว เพราะว่าเขารู้ว่าเขาผิดพลาดไปนะ เขาจะกลับมาแก้ไข นะในส่วนที่เคยตัดสินผิดพลาดนะคะเขามีชุดเกราะพร้อมนะคะมีโล่กำบังและมีอาวุธนะคะคือตอนนี้พร้อมที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดีขึ้นแล้วนะคะ The Chariot The Empress The Moon เก้าไม้ แปดถ้วย แถมอีกใบ Wheel of Fortune พลังงานของเขานะคือ ตอนนี้คุณอาจจะหันหลังให้เขาไป หรือก่อนหน้านี้เขาอาจจะหันหลังให้คุณไปนะคะ และการหันหลังของคุณหรือเขานี้นะคะ ก็ทำให้เกิดความกังวลใจ เกิดการคิดมาก กังวลใจ วิตกกังวลนะคะ เพราะว่าเหมือน เหมือนได้รู้หัวใจตนเองในวันที่คุณหรือเขาได้เดินหันหลังจากกันไปนะคะ เขายังคงแบบอยากรู้เรื่องราวของคุณ ยังคงแอบส่อง แอบมองเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่สมบูรณ์นะคะในใจของเขา เป็นคนที่เพียบพร้อมอะ เหมือนแบบคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เขาต้องการ เป็นคนในฝัน คนในใจ คนที่ไปนั่งอยู่ในหัวใจเขาแล้วนะคะ แต่ The Empress คนนี้ก็คือคุณนะคะที่เขารู้สึกถึงนะคะ คุณได้หันหลังจากเขาไปแล้วนะ คุณมองไปข้างหน้าแล้วนะคะ เหมือนกับว่า เหมือนเขาก็ได้รู้สึกว่าเขาได้ทำของสำคัญตกหายไปนะคะ สิ่งเหล่านั้นก็คือที่เขารู้สึกนะ ก็คือเหมือนเขาได้มีการตัดสินใจผิดพลาดไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตอนนี้เขาได้รู้แล้วนะว่าคุณเป็นเหมือนสิ่งดีๆนะ เป็นเหมือนต้นไม้ที่มีการผลิออกดอกผลที่สวยงามนะ เป็นต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ เขาอยากจะกลับเข้าไปในชีวิตของคุณนะคะ Wheel of Fortune เขาจะเป็น The Chariot นะ จะเดินหน้ากลับเข้าไปในชีวิตของคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะใส่ล้อแล้วก็ติดปีกเลยนะคะ ใส่ล้ออย่างเดียวไม่ได้นะคะ มันจะไม่ทัน ต้องใส่ปีกด้วยนะคะ ถึงจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีขึ้นนะคะ Nine of Swords Queen of Swords หกดาบ Strength แปดเหรียญ Wheel of Fortune เหมือนว่า ตอนนี้เขาส่องเขามองคุณอยู่นะคะ ประเมินสถานการณ์อยู่นะในตอนนี้ว่าจะทำยังไงหาวิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะว่าตอนนี้ว่ามีช่องทางไหนนะที่จะสานสัมพันธ์กับคุณได้นะคะหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขารู้ว่าเรื่องราวต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะมันเป็นความผิดพลาดของเขา เขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปนะ เขาจะยอมรับผิดนะในส่วนที่เขาเคยทำผิดพลาดไปแบกรับนะคะกับความผิดพลาดตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเคยทำความสัมพันธ์นี้มันจบไปเพราะว่าตัวเขาเองนะคะ เขาจะกลับมาเหมือนกับแก้ไขนะ เขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใจดีนะคะต่อเขานะคะ แล้วก็เหมือนกับอบอุ่นอ่อนโยน เป็นพื้นที่ที่ safe zone สำหรับเขา เป็นพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัยสำหรับเขา และคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ ถึงแม้คุณจะมีความอ่อนโยน แต่คุณก็ไม่อ่อนแอนะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง และเขาก็เข้าใจว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่ดีต่อใจของเขานะ แล้วคนเป็นคนที่แบบว่าหายากแล้วนะ ในปฐพีนี้ <laughs> มีแต่คุณคนเดียว เขาก็แบบไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะ แต่คุณเป็นคนถึงแม้คุณจะเป็นคนที่แบบเป็น Queen of Swords นะ ดูแบบฉลาดมีไหวพริบ แล้วก็แบบดูแลตัวเองได้อะไรได้นะคะ ดาบไปเลย <laughs> แต่ว่าเขาเองนะคะ ก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะ สามารถแบบผีเสื้ออยู่ข้างบนนะ คุณยังคงแบบว่า มีความอ่อนโยนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ คือคุณอาจจะดูแข็งนอก แต่จริงๆแล้วคุณอ่อนข้างในนะคะ คือมีทั้งหยินและหยางในตัวเอง Nine of Swords เขาอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ เข้าหาเยอะนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ ใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณนะคะ เขาก็พร้อมที่จะ เอ่อ พร้อมที่จะสู้รบปรบมือกับบุคคลเหล่านั้นนะ ที่จะเข้าหาคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้ Wheel of Fortune นะ เพราะว่าคุณเป็นอนาคตของเขานะคะ จะต้องมีคุณอยู่ในอนาคตนะ เขา วาดฝัน ไว้แล้วนะ วางแผนไว้แล้ว มาดูไพ่พันตานะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไร ข่าวดี การดูแล แต่งงานนะคะ คำ คำทาง ทำบุญ พันธนาการ การเรียกร้อง นิจนิรันดร์ คือ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ หรือว่าเชื่อในการ ในการทำบุญ ในการสร้างคุณงามความดีต่างๆได้นะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้จะจบไปแล้วนะ อาร์ อาร์ พี ไปแล้วนะ แต่ว่า ความรู้สึกเขามันยังคงติดอยู่ในใจเป็น นิจนิรันดร์นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยมีความผูกพันกันมากกว่าภพชาตินี้ อาจจะข้ามชาติตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ แล้วเจอกัน หลายชาติมีความผูกพันหลายชาติแล้วก็ได้นะ ตอนนี้นะ เขา อยากจะ มี คอมมิตเมนต์ นะ อยากจะ สานสัมพันธ์กับคุณ อยากจะ เขาเรียกอะไรอะ ผูกมัด อยากจะผูกมัดกับคุณหรือเปล่านะ คือตอนนี้กำลังอยากจะหาทางที่จะให้คุณสนใจเขาอยู่นะ เรียกร้อง แต่ว่า ยังไม่รู้จะทำไง คลำทางอยู่ กำลังคลำทางหา วิถีทางที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ แต่ใจของเขาเนี่ยไปแล้วนะ คืออยากจะส่งข่าวสาร หรืออยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อยากจะแบ่งปันข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่เขาได้พบได้เจอนะ บอกกล่าวกับคุณ เขาอยากจะดูแลคุณ เทคแคร์ใส่ใจนะคะ แล้วก็ถึงขั้นแบบ อยากแต่งงานนะ มีครอบครัวกับคุณในอนาคตนะคะ ทำตามแผนการ เผากิเลสในใจ ลืมตาดูโลก กลัว ทิ้ง ทศกัณฐ์ ผู้ใหญ่ใจดี คุณหรือเขานะคะ หรือว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอได้ หรือว่าเป็นรักแรกพบได้ รู้สึกผูกพันกันตั้งแต่แรกเห็นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานหลายอย่าง มีความรู้ความสามารถหลายด้านนะ เป็นทศกัณฐ์นะคะ ทำงานแบบมือพันระวัง พันละวัน เป็นคนที่แบบหาเงินเก่ง ผู้ใหญ่ใจดี เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน ดูแลผู้อื่นได้ดีนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ เขา เขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับเรื่องความรักมาก่อน ความสัมพันธ์อาจจะเคยโดนทิ้ง โดนเท หรือผิดหวังด้านความรักมาก่อนได้นะคะในอดีตที่ผ่านมา ทำให้เขาเกิดความกลัวนะคะกับความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังนะ หรือว่าคือเขาก็มีความกลัวๆกล้าๆที่จะเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าอาจจะกลัวความผิดหวังครั้งก่อนที่มัน มันตอกย้ำในความรู้สึกของเขา แต่เขาก็จะเผากิเลสในใจ ก็คือจะเผาความกลัวหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็อยากจะมีอนาคตร่วมกับคุณนะคะ อยากจะเหมือนกับสร้างบ้านอะ มีบ้าน มีความมั่นคงกับคุณ เพราะว่าเขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่เขาปรารถนาที่อยากจะสร้างอนาคต สร้างชีวิตคู่ร่วมกับคุณนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นวิศวกรได้ สร้างบ้าน สร้างอนา อ่า สร้างบ้าน สักครู่ กำลังมองว่าสำรับนี้เอาไปหรือยัง ถ้าเอาไปแล้วก็ขออภัยนะ เปิดซ้ำ แต่ถ้ายังก็ ก็เปิดใหม่ ผู้ชายใจดี ระหว่างประเทศ ระเบียบวินัย เด็กดี ได้รับส่วนบุญ ภาคภูมิใจ ต้องเลือก รวมพลัง สวัสดีทุกท่านนะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกด เก้าเก้า นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่หลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่นะคะ เขาคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนในเครื่องแบบได้ ตำรวจทหารข้าราชการได้ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยใน ในตนเองนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ หรือว่ามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะเดินหน้ามาสานสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่แบบหาเงินเก่งได้นะ แบบว่าดูแลตัวเอง มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองแล้วนะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเองนะคะ ระหว่างประเทศอาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวนะ ต่างประเทศต่างแดนได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศได้ หรือทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศได้ เขาจะเข้ามาเป็นคนที่ดูแลคุณนะ ใส่ใจดูแลคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือกมากมายนะ แต่ว่าเขาเลือกคุณแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี ชอบทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ เป็นคนที่เผื่อแผ่บุญกุศลนะ แล้วก็คุณก็ชอบให้ ให้ด้วยใจบริสุทธิ์นะ ให้ที่แบบไม่หวังผลตอบแทน เป็นการให้ที่ เป็นการ เป็นการให้ที่เกื้อกูลนะ เหมือนกับการอยากจะแบบ ไม่ ไม่ใช่ คือเป็นการให้เพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุขนะคะ คือคุณเป็นคนจิตใจดี เขาตอนนี้กำลังที่จะรวบรวมพลัง รวบรวมความกล้านะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ความสามารถ ทำตามแผน มีชีวิตชีวา ความสำเร็จ ความพยายาม เคร่งครัด เขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความสามารถนะคะ เป็น Queen of Wands ทำงานเก่งนะคะ หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจ แล้วคุณก็เป็นคนที่สดใสร่าเริง มีความสุข อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เขาตอนนี้กำลังที่จะวางแผนนะคะ อ่า ตะกี้เห็นวางแผน ทำตามวาง ทำตามแผน คือวางแผน วางขั้นตอนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ กำลังจะพิจารณาไตร่ตรอง แล้วก็รอบคอบในการที่จะเข้ามาอยู่นะ เคร่งครัด และจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และเขาเชื่อว่าเขาจะต้องได้รับความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมาดูนะคะว่าพลังงาน พลังงานคุณหรือพลังงานเขานะ อาจจะไม่ต้องตรงทุกใบก็ได้นะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะพระพรหมทำบุญบ้านศาลเจ้าพ่อเสือ เทพเจ้านาจา ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ วัดหลวงพ่อโสธร เติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนหลอดไฟ ขออีกสักใบ ทำบุญลงทาน ถามว่าไพ่ชุดนี้ชื่อไพ่อะไรนะคะไพ่ชุดนี้เป็นไพ่มหัศจรรย์นะคะ มีรีวิวได้นะคะในในช่องนี้นะคะลอง search หาดูนะ แต่หากท่านใดสนใจด้านไพ่นะคะ จะมีอีกช่องหนึ่งนะคะเป็น Happy The Empress นะสามารถเข้าไปรับชมได้นะในเป็นช่องใหม่ แต่ก็ไม่ได้ใหม่นะทำมาห้าเดือนแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำในช่วงแรกนะคะ พระพรหมนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเคย คืออาจจะนับถือองค์พระพรหมนะคะ อาจจะมีใครนะคะทำบุญบ้าน แล้วก็ ไปศาลเจ้าพ่อเสือหรือว่าเคารพบูชาองค์ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เทพเจ้านาจา เทพเจ้านาจานะคะหรือว่ามีการเคารพองค์เทพเจ้านาจา ก็มีศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็มีการเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนหลอดไฟที่วัดอยู่เป็นประจำ ทำบุญลงทานนะคะ นี่คือเป็นพลังงานคุณหรือพลังงานเขาได้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะหากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ท่านใดต้องการสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ได้ที่ด้านล่างนะคะหรือท่านใดต้องการสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะสามารถกดสั่งได้นะคะ ก็ขอบคุณนะสำหรับทุกท่านนะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ